อุ้ยลืมปิดไมค์
เอ้า ไปกดโหวตเพื่อแบบว่าสงสัยสีส้มเอ้ย สีส้มปิดประตูจะฆ่าผม
ไม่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 
เมื่อกี้
จริงๆหยุดหยุดขอจริงๆพูดจริงๆไม่ได้กด
โอ้โหไม่ได้เป็นเฉยเลยเดี๋ยวเราไปทำ quest กันดีกว่านะครับนี่ไง quest อยู่ข้างบนพอดีเลย เรียบร้อย แล้วก็ไป
โอ้ย อะไร
กดทำไม
อะไรอะไร
อะไรหรือมีคนตาย
ผมมีมูลคนดูบอกดิมี่เป็น
โอเค
อย่าง
เฮ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวนะ
skip ดีกว่า
จะหยิบใบไม้ เข้าไปทิ้ง
แล้วบอกเลยคนที่อยู่ตรง cafeteria นี่มีอาเธอร์โทโทรุนอกจากนั้นไม่เจอก็เอาดิมี่ก่อนแล้วกันโอเค
อย่าลืมนะครับทุกคนโหวตใครไม่ได้โหวตดิมี่ก่อนนะ
ดิมี่จะเป็นคนที่รองรับอารมณ์
ในเสียงหัวเราะมีน้ำลายซ่อนอยู่
น้ำตา
จริงโหวตดิมี่กันอยู่
เอาเหรอ
เจอกัน
บ๊ายบาย
ยอ
ท่านใน
ดิมี่โดนโหวตอีกแล้วอ่ะตลอดเลยอ่ะทำไมอ่ะ ดิมี่เรามีหน้าที่ทำ quest ครับเราก็จะทำ quest ต่อไปนะครับ รุดบัตรเยอะเรียบร้อย สีเขียวตามมาอีกแล้ว เฮ้ยปิดประตูทำไมสีเขียวอย่าฆ่าเรา <laughs> มีคนดูกล้องอยู่โอเค โอ้โห quest ห้องไฟอย่างเยอะเลย เฮ้ยใครปิด ใครปิด <laughs> รีบออกเอ้า อุ้ยนึกว่าสีแดงหายตกใจ อุ้ยจู่ๆคนก็เยอะ โอ้โหไม่มีใครกล้าฆ่าหรอกแบบนี้ เฮ้ย เนี่ยสีเขียวเขาเดินตามมาอย่างเดียว <laughs> ทำไมเขาเดินตามอ่ะฟูเดินตามทำไมเนี่ย ฟูจะฆ่าเราเหรอ ถ้าฟูยังเดินตามแบบนี้เราจะเชื่อใจก็แล้วกัน <laughs> ตามลูกศรไป ห้องพยาบาลมี เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฟูสแกนมีไหมฟูมีสแกนหรือเปล่า เอ้า ฟูมีสแกนแบบนี้ก็ ใช่หรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้สีดำกับสีแดงขึ้นมาใช่ไหม ขึ้นมาพร้อมกันแบบนี้เดี๋ยวต้องลงไปดูห้องไฟก่อนห้องไฟนี่มันอาจจะแบบมันอาจจะมี <laughs> มันอาจจะมีศพไร้ญาติ เจ๊ คือว่าเจอศพทีรู้ถึง2คนเลยครับ
ที่ไหน
ศพอยู่ห้องไฟคือตอนนั้นน่ะเราเดินผ่านห้องพยาบาลแล้วเราก็เดินกลับไปดูแล้วจู่ๆสีดำกับสีแดงก็เดินขึ้นมาเฉยเลย
ผมอยู่ห้องกล้อง
ประเด็นคือท่อมันเชื่อมกัน
เป็นไปได้เพราะว่าสองคนนี้เข้าไปในห้องไฟล่าสุดผมเห็นสองคนนี้อาเธอร์กับทูทูรุ ทำไมเขาไม่พูดอ่ะ ผู้ต้องสงสัยไม่พูดเลย
เอ้าก็คุณอาเธอร์สแกนผมก็อยู่ห้องนั้นไง ผมก็ดูคุณอาเธอร์สแกน
เราสแกนกับฟูอยู่
เห็นฟูกับ Wavezy อ่ะเดินตามกันตลอด
พี่บีโบดใครเนี่ยเฮ้ย
เอานี้ก่อนแล้วกัน
สีอะไรสีอะไร
สีมันแบบไม่สีตรงข้ามอ่ะ
คุณอาเธอร์
นิ่งอีกแล้วอ่ะ AFK เหรอ
AFK
AFK อีกแล้วเหรอ
เอาอะไรวะเนี่ย
โอ้
โอ้ no
เราจะตายกันหมด
Welcome to my world
โอ้โหรอดเฉย อย่า จะเพิ่งฆ่าใจเย็นทุกคนทำไมไม่โหวตเขาไอเราก็อุตส่าห์พูดไปหมดแล้ว <laughs> หรือว่าน้ำเสียงเรามัน ไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่า
สวย
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวสีดำกับสีแดงวิ่ง
ไป
สีดำเลย
ดำก่อน
สีดำ
ดำดำดำ
สีแดงโหวตสีดำด้วย
มันปิดโหวตพี่มันปิดโหวต
โอเคเหลือสีแดง
เฮ้ยสีดำโหวตตัวเองไหมอ่ะ
แสดงว่าเป็นแน่เลย
สีดำโหวตตัวเองหมดเลยแฮกมัน
สงสัยชัวร์ ไม่พูดอะไรด้วยนะ
อย่าพูด
อ๋อผมพูดคนเดียวตั้งนานแล้วนะ
เอา
สวย
เอาว่ะ มีการปิดไฟ <laughs> สีแดงปิดไฟหรือไง สีแดงจะปิดไฟทำไมครับ ยังไงก็ไม่รอดบอกเลย ทุกคน รวมตัวไว้ <laughs> รวมตัวไว้ใครก็ได้กดหน่อยกดที เอ้ย
มามะ
มา
สีแดง
เย้
เฮ้ยใครโหวตพี่บีอ่ะโหวตตัวเองแน่เลย
โหวตตัวเองชัวร์นั้นเขาชอบโหวตตัวเองจบแล้วคุณอาเธอร์ทำไม
แล้วดันมาเป็นในตอนที่
ซี่อะไรชนะ เอ้าแสดงว่าจริงว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง
เธอใจอาเธอเธอฆ่าพี่ทำไม
เฮ้ย เอาว่า
ซื้อเกมใหม่ได้ไหมครับซื้อเกมใหม่ได้ไหม
รอบนี้นะครับอ๋อไม่ใช่หยอกหยอก
อย่างดีอย่างดีอย่างดีเลย เราไป ทำ quest ห้องไฟดีกว่า เอ้า ไม่ ขึ้นไปจะมีใครไหมเนี่ย
เจอศพยาสีฟันครับในห้องไฟอยู่ห้องแอดมินมีดีมี่แล้วก็มีสีเขียวถ้าจำไม่ผิดนะ
มีดีมหน้ากากอีกาม่วง
ขำทำไมวะเนี่ย
ไข่เขา
เอามันออกไปเลยเอามันออกไปเลย
เออเอาไปโอเค
เอามันออกไปเลยเอามันออกไป
ใจเย็น
เฮ้ยอีกามันต้องเสียงเข้ม
ๆเอามันออกไปขำแล้วเอามันออกไป
ร้องเพลงหน่อย
จู่ๆก็ขำ คือตอนนี้สงสารยาสีฟันอะ
อาเธอร์
อย่าโหวตฉันได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ขอบใจมากดีมโคตรจะขอบใจ
อุ้ยลืมปิดไมค์
เอ้า จ้า เดี๋ยวไปกดโหวตดีกว่าไปกดโหวตเพื่อแบบว่าสงสัยสีส้มเอ้ยเมื่อกี้เผลอไปปิดประตู สีส้มปิดประตูจะฆ่าผม
ไม่
เมื่อกี้
จริงๆหยุดขอจริงๆพูดจริงๆไม่ได้กด
ไหนลองอธิบายมาสิ
ไม่รู้ว่ะแต่เข้าไปในห้องไฟพร้อมกันแล้วประตูมันปิด
ก็ผมจะดูว่าคุณเวฟจะฆ่าผมหรือเปล่าผมเลยไปยืนดู
นั่นแน่
มีความเป็นไปได้สองทางทางแรก
ถอง
ผมว่ามีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีที่ว่าดีมี่อาจจะเป็นแล้วมันปิดประตูขังเพื่อที่จะแกล้งให้ เว็บที่เข้าใจแซลมอนผิดว่าไอ้นี่มันเป็นอีกทางหนึ่งก็คือแซลมอนมันเป็นแล้วมันปิด
แต่ว่าเมื่อกี้ที่เรายังไม่ตายอาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิว cooldown อยู่
มัน cooldown 40 วิ
เอาเหรอไม่รู้อ่ะไม่รู้
มันนาน
มันน่าจะฆ่าได้ทันทีเลยแต่ผมไม่ฆ่า
พี่ซ่อมท่อเป็นชั่วโมงเลยนะเมื่อกี้
เห็นไหม
แล้วทำไมไม่ฆ่าเราอ่ะ
ก็ไม่ได้ฆ่าไงเพราะไม่ได้เป็น
ไม่มีหลักฐานหลักฐาน
skip เถอะไม่งั้นก็ยังไงก็ได้แต่อย่าฆ่าเรา โอ้
ใครบังอาจ
โอ้อะไรเนี่ย
ผมน่าจะโหวตสีส้มเมื่อกี้โอ้โห
เดี๋ยวผมจะไปซ่อมท่อตรงห้องพยาบาลนะครับผม
ไปด้วยครับไปด้วย
เมื่อกี้น่าจะโหวตสีส้มโอ้โหโคตรพลาด นึกว่าจะไม่มีใครโหวตไงก็เลยโหวต skip ไป เฮ้ยเราอยู่ห้องไฟนี่แหละอยู่ห้องไฟอยู่ห้องไฟผมว่าต้องมีคนเข้ามาปิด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 ให้หมดปิดให้หมดเพื่อให้ทุกคนลำบากและเรา เฮ้ยว่าไงหลุย หลุยหลุยหลุย สวอนอยู่นี่เหรอ อุ้ย อยู่นี่ทั้งหมดเลยอะ อะไรเนี่ยไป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  ไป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 ที่อื่น เฮ้ยมองกล้องทำไม เอ้ย โดนแน่เลยผมโดนแน่เลยว่ะ
เจอศพอยู่ห้องไฟครับ
อยู่ออกซิเจนครับเห็นพี่บียืนบนท่อไม่รู้ทำอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวหิวเมื่อกี้หิวอยู่ห้องไอ้นี่ไม่ใช่เหรอพยาบาลไป
ออกซิเจน
เมื่อกี้เห็น
บีกิโตะเป็นชัวร์ๆไม่รู้ว่าผมเดินออกมาพี่ไม่เห็นผมเหรอ
ตอนพี่เดินออกมาแกเดินเข้าไปในห้องพยาบาล
แล้วพี่ยืนอยู่บนท่อไหมตอนล่าสุดอะ
พี่ไปกดไอ้ออกซิเจนข้างล่างตรงห้องแอดมินแล้วพี่ก็เดินขึ้นมามีคนกดแล้วพี่ก็ยืนอยู่บนท่อพี่ผิดตรงไหนพี่ซ่อมท่อพี่มี quest เดียวทำไม
เออนั่นแหละ
หมดใครหมดใคร
Wavezy
ไม่แต่
ไอ้หญิงว่ะ
แต่สงสัยว่าทำไมหิวไปเร็วจังแค่นั้นแหละ
<laughs> ก็ไปเร็วไงโอ้อะไรเนี่ยโอ้
ไปเร็วมากเลย
มันต้องมีหนึ่งคำแล้วเอาไว้แบบเวลาไม่เป็นจริงๆเอาไว้พูด
Welcome to
เพราะว่าเป็น
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
เมื่อกี้ไม่ได้กดโหวตอย่างน้อยก็ได้โหวตตานี้ <laughs> ปิดไฟดีกว่าแล้วก็ไปซ่อมไฟไปซ่อมไฟเอ้ยเอาว่ะสวยสวยสวยอยู่สวยอยู่
I'm from Thailand
ซื้อใจสีชมพู <laughs> มาดูกล้องมาดูกล้องเอ้ยบีทำอะไรบีอยู่ฝั่งขวาเลยเหรอทำไมไกลจัง ไปหาบีแล้วใครเขาซูดอะไรวะเนี่ยไปหาบีไปหาบีอุ้ยชนะ
เวรชาเวรชา
เย้
สรุปมันเป็นยังไงเมื่อกี้สรุปมันเป็นยังไง
สรุปคือสร้างเรื่องไง
ผมไม่ได้
คุณเว็บปิดเองใช่ไหม
ใช่
โอ้
ไม่รู้เรื่อง
เป็นแบบที่เราคิดจริงด้วยหลุยซิโน่จับมือ
ใช่ฉันก็คิดแบบนายเพราะว่า
จุ๊บ
ใครเขาเบรก